สวัสดีครับ ผมไว้นะครับ วันนี้เราก็มาลองรถกันที่ Bigwing พระราม 3นะครับ วันนี้ก็จะลอง 500 ซีซีกับตัว 650 ซีซีนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยก็คือ ผมจะมีแฟนผมเนี่ยคอยนั่งอยู่เบาะหลัง เพื่อที่จะบอกว่าการนั่งของทั้งคนนั่งและคนซ้อนเป็นไง คนที่ขับเนี่ยก็จะเป็นผม แล้วก็คนที่ซ้อนก็จะเป็นแฟนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการรีวิวจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ
หลังจากที่เรามาถึง Bigwing พระราม 3 นะครับ ก็ติดต่อพี่เซลได้เลยนะครับ ก็จะมีเอกสารให้เราเซ็นนะครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องพกมาด้วยนะครับสำคัญก็คือใบขับขี่ครับ เสื้อแขนยาว ขายาว รองเท้าผ้าใบ แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็มาติดต่อพี่เซลได้เลย ก็จะมีเอกสารให้เราเซ็นนะครับจำนวนเอกสารที่เซ็นก็คือตามจำนวนรถที่เราขอขับนะครับ อย่างผมขอขับทั้งหมด 3 รุ่นก็จะเซ็นทั้งหมด 3 ใบนะครับ ระยะเวลาในการเซ็นก็ไม่นานครับแป๊บเดียวพี่เซลก็ถ่ายเอกสารให้เราเซ็นนะครับ ระหว่างที่รอพี่เซลเขาเตรียมรถนะครับ เราก็มาดูข้างใน Bigwing พระราม 3 กันนะครับ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นเลย นี่ก็เป็น CBR 1000 RR นะครับ และทีนี้ก็จะเป็น Goldwing นะครับ ก็มีรถหลายรุ่นให้เราเข้ามาเลย แต่ว่ารถที่เราจะ test drive กันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น CBR 500R นะครับ CBR 650R แล้วก็ NX 500 นะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถที่รอส่งมอบนะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ
จะไปลอง CBR 500R ก่อน
CBR 500
ตัวนี้สวยนะเอาจริง
ไม่แน่ใจว่าสีไหนเดี๋ยวลองไปลอง 500R
ถ้าเกิดเป็นสีแดงนี่ต้องติดรถคันนี้สีดำเลย เดี๋ยวนะมีตัวนี้สองตัวใช่ไหม
เราก็มารอรถที่พี่เซลเขาเตรียมให้เรานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คันแรกก็จะเป็น CBR 500R นะครับ เนื่องจากว่า gen นี้เป็น generation ก่อนหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคก่อนก็จะเป็นโช้คหน้าดิสคู่ upside down นะครับ แล้วก็ยางหลัง 160 นะครับ ที่ผมได้ลองเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ แฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอนะครับ ส่วนตัวผมจะสูง 185 แล้วก็หนักประมาณ 90 นะครับ แล้วก็ลักษณะท่าทางเนี่ยก็จะประมาณในคลิปเลยครับ การขับขี่ก็ไม่เมื่อยมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวอยากจะมี full review ให้ดูท้ายคลิปนะครับ ว่าการขับและ feeling เป็นยังไงนะครับ นี่ผมก็ลงขาตั้งให้ดูนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าโอเค พอผมยืนแล้วเนี่ยรถมันอยู่ระดับไหนนะครับ ใครที่มีแฟนส่วนนี้สำคัญมากครับ ผมก็จะให้ดูท่าทางของคุณซ้อนนะครับ ว่าลักษณะการนั่งประมาณไหนนะครับ นั่งก็โอเคดีครับ เป็นเบาะ2ตอน ต่อไปก็จะเป็น NX 500 นะครับ เครื่องก็คล้ายๆ CBR 500R เลยครับ โช้คเป็นหัวกลับ Upside Down นะครับ ส่วนเบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ 1 ตอนนะครับ แฮนด์เป็นแบบยกสูงนะครับ ตรงนี้ก็ลักษณะการนั่งก็จะตั้งตรง นั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ยางร้อยหลัง 160 ล้อหน้า 19 นิ้วนะครับ ดิสเบรกหน้าคู่ ปั๊มเป็น Axle Mount นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งนะครับ ท่านั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ก็มีความหลังตรงแล้วก็ควบคุมด้วยแฮนด์บาร์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขาก็จะเหยียดตรงได้สบายมากเลยครับ นี่ผมก็เอาขาตั้งลงให้ดู เพื่อที่ให้ดูว่าโอเครถเนี่ยสัดส่วนตัวสูงผมเนี่ยประมาณไหน อันนี้ก็คือคนนั่งนะครับ แฟนผมเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเบาะตอนเดียว แล้วก็ มีการนั่งที่มันไม่ต้องไหลมากนะครับ ก็นั่งสบายมากๆครับ ต่อไปคือรถที่แรงที่สุดของวันนี้นะครับ CBR 650R นะครับ ดิสคู่ปั๊มเป็น radial mount นะครับ เครื่องยนต์ 650 cc เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนนะครับ ตัวที่ผมได้มาก็เป็นตัว E-Clutch นะครับ นี่ก็จะใส่เกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ แล้วก็บิดออกไปได้เลย นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวผมนั่งก็จะมีความก้มนิดหน่อยนะครับ นี่ผมก็พยายามที่จะทำให้ดูนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกำคลัตช์เลย เราก็ใส่เกียร์แล้วก็เบิ้ลไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะท่วงท่าการขับขี่นะครับ สัดส่วนเดิมนะครับ ผมก็ขับให้ดู ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะมีความหมอบกว่า CBR 500R อยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะการเลี้ยวเนี่ยก็จะไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากๆเลยครับ ส่วนหลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกจากคันขับนะครับ ลองมาติดตามกันดูครับ
เราจะมาพูดกันถึงเรื่องรถที่เราไปลอง test drive กันทั้งหมด 3 คันนะครับ CBR 500R NX 500 CBR 650R นะครับ ทีนี้ขออนุญาตเริ่มที่คันแรกก่อนนะครับ โดยผมเนี่ย ก็จะพูดถึงในมุมของคนขับ Momin ก็จะพูดถึงในมุมของคนซ้อนนะครับ ในมุมของคนขับนะครับ CBR 500R เมื่อเปรียบเทียบกับรถที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันที่เป็นคลาส300เนี่ย ผมพบว่ามันปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะง่าย 2 ผมรู้สึกว่าโช้คเนี่ยมันมีความค่อนข้างที่จะกระด้างกว่านิดนึงเขาอาจจะต้องการที่จะแบบจูนให้มันออกมาที่จะสปอร์ตกว่า แต่การปรับตัวเนี่ยไม่ยากมากเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ปรับตัวโอเคอยู่ มุมของคนขี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
สำหรับคนซ้อน สำหรับเขานะเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างสักเท่าไหร่กับนินจา มันต่างแค่ มีอย่างหนึ่งเบาะนิ่มกว่าเว้ย เบาะคนซ้อนนะนิ่มกว่า แล้วก็ มันจะมีแบบ ความเว้าอ่ะ ของเบาะอ่ะ มันเลยทำให้รู้สึกเวลานั่งแล้วมันกระชับ มันไม่เมื่อยอ่ะเออมันรู้สึกมันรองไว้อย่างนี้พอดีเนาะ แล้วมันนุ่มกว่านินจานะเรื่องความรู้สึกในการนั่งอ่ะ มันแทบไม่ต่างกับนินจา เพราะว่ามันทรงสปอร์ตเหมือนกันใช่ไหม แต่มันจะเหมือนสูงกว่านินจาแบบว่านินจามาแล้วต้องโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงใช่ไหมตอนเขาเกาะ แต่ตัวเนี้ยมันแบบ มันไม่ได้โน้มเยอะมันก็แค่แบบเหมือนเอนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยความมันก็เลยไม่ค่อยเมื่อย เออ มันก็โอเคนะ
ก็โอเคนะ ก็ถือว่าสมมุติว่าให้เต็ม 10 คะแนนให้กี่คะแนน สมมุติ10คือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุด
อ๋อ
ที่รถคันหนึ่งจะให้เราได้0เนี่ยคือความรู้สึกที่แบบโอ้ยเหี้ยรถคันนี้กูไม่อยากนั่งแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ให้สัก7อ่ะ
ให้สัก7กับ CBR 500R ใช่ไหมผมให้
อืม
7.5 ถึง 8 หักสิ่งที่หักเนี่ยรู้สึกโช้คกระด้างไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะผมสูงตัวใหญ่
เวลามันขึ้นเนิน หรือว่ามันเป็นอะไรนะถนนที่มันไม่เรียบอ่ะ มันเขาเรียกมันก็โชคโอเค
เออ
โอเคกว่านินจานิดนึงนิดเดียวอืม
เพราะผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น upside down ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะส่งผลกับผมใช่ไหม ถามว่าสปอร์ตไหมมันสปอร์ตกว่าแต่ว่าเวลาเราใช้ในเมืองที่กรุงเทพมันมีความแบบดึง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 อ่ะ
อืม อืมอืม
รู้สึกมันกระด้างไปนิดนึง ประมาณนั้นนะรู้สึกว่ามันกระด้างไปนิดนึงโมเมนต์
เจ็ด
7ผม 7.5 แปะไป NX 500 จากการที่ผมได้ลองขับ NX 500 เนี่ยปรับตัวยาก ระดับปานกลางด้วยความที่ขับสปอร์ตมาทั้งชีวิตแฮนด์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูง มันเลยทำให้การปรับตัวกับตัว NX เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากตอนแรกผมจะขับแล้วแบบอยู่แขนแบบยกขึ้นมาเลยสักพักหนึ่งต้องค่อยๆกดแขนลงแล้วก็เวลาเราขับสปอร์ตเนี่ยก็จะใช้ตัวอย่างนี้ ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่าเวลาขับ NX มันต้องใช้มือด้วยนิดนึงแล้วก็ใช้ตัวด้วยนิดนึง แต่สิ่งที่ผมค้นพบกับ NX ได้เลยนะถ้าคุณจะซื้อไปใช้ในเมืองแม่งเหมาะมากเพราะโช้คแม่งนุ่มแต่ว่าหลังจากที่เราไปติดปี๊บหรือแบกสัมภาระที่มันมากขึ้นโช้คมันจะมีการเด้ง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 ไหมเพราะว่าด้วยความที่โช้คมันนุ่มสอง รถมันยกสูง ข้อเนี่ยมันก็คือมันนั่งสบาย มันไม่ต้องก้มมากผมนะมันไม่ต้องก้มมากก็เรื่อยๆของมันสบายๆมันเหมือนเป็นรถที่แบบ มัน friendly อ่ะพละกำลังมันความรู้สึกผมไม่รู้ว่าเขาไปจูนกันมายังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่า CBR 500R กระชากกว่าแต่ NX อะรู้สึกถึงความนุ่มมากกว่า คือเปิดด้วยความเล่นเท่ากันอ่ะ NX มันมีความรู้สึกว่ามันแบบมันดึงนะแต่มันเป็นการดึงที่แบบมันค่อยๆอย่างเงี้ย แต่ CBR 500 แบบมันปึกอย่างนี้เลย อันนี้นะความรู้สึกผมปวดความรู้สึกของ NX 500 ของคนนั่งครับ
ชอบชอบมากเพราะว่าความที่มันเป็นเบาะตอนเดียวสบายเหมือนนั่งเวฟอะ เอาจริงมันนั่งเหมือนนั่งสบายเหมือนนั่งเวฟหรอกว่าแต่มันสูงมันสูงอันแต่ความสูงนี่ปกติอยู่แล้วเพราะมันเป็นรถ touring เนาะเบาะนุ่มเบาะสบายนั่งสบายตอนเบรกอะ ที่เธอบอกว่า มันด้วยความที่เบรกมันอะไรนะ
เป็นดิสคู่
เออมันจึกมันจึกอย่างเงี้ยจึกแบบมันจึกเลยอะ อาจจะแบบว่า มันอาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้นะแต่เวลาเรานั่งแล้วเรารู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
มันอาจจะเป็นที่ตัวผมก็ได้ว่า ผมไม่เคยขับรถดิสคู่
แต่ว่ามันถามว่าเธอบอกว่ามันดีใช่ไหมเออมันดีก็ดีเพราะว่าเวลามันเบรกมันจบที่เบรกเออมันเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาอยู่
แต่ว่าชอบเรื่องโช้คมากมันนิ่มมากเราไปขับอะ test อะมันคือที่สถานที่เดียวกันหมดเลยนะ
ใช่
แล้วเราก็ลองมาไปนั่งเปรียบเทียบใช่ไหมเออคันนี้มันแค่ไม่รู้สึกเลยเนาะเหมือนมันดึงดึงเรามันแบบ
เออมันเหมือนแบบว่าเราลอยลอยผ่านไปเออ
เออเออใช่ใช่ใช่ พอมันมีหลุมมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราไม่แบบพึกพึกพึกอย่างเงี้ยใช่ปะมันจะแบบมันดึงดึงอย่างเงี้ยเออมันคือตาต่อนย้อนไง <laughs>
เออมันตั้งต่อยอนจริงแล้วอะ
มันคือรถตาต่อนย้อนจริง
สมมุติว่าเราขับ CBR 500 อ่ะเราจะรู้สึกถึงความถนนของมันเลยมันจะรู้สึกว่าแบบเวลากระแทกผมมันจะรู้สึกแข็งๆ
ๆคือถนนเออคือถนน
ใช่
แต่อันเนี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราขับอยู่แบบมันลอยๆไง
มันแบบว่าดึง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 มันเหมือนมันลอยลอยไปมันเหมือนเรานั่งอยู่บนโช้คจริงๆแต่เราไม่ได้ตูดโดนถนนนะ
เออ เออเออ ใช่ใช่ถามว่าชอบไหมชอบเลยอะคันนี้
คิดว่ารถ NX 500เหมาะสำหรับใช้ในเมืองแต่ว่าคุณต้อง
อืมแต่ลำบากอย่างหนึ่งคือมันเซ็กแซกไม่ได้เว้ย
แฮนด์ ใช่แฮนด์มันกว้างมาก
มันใหญ่มันคันใหญ่จริงๆนะถ้าอยู่ในเมืองแล้วรถติดก็จะลำบากหน่อย
แต่ก็ต้องค่อยๆปรับตัว
เพราะมันจะไม่ล้อไม่ได้เหมือนไอ้นินจาของเราใช่ไหม
ใช่ อันนี้ผม concern อย่างหนึ่งสำหรับ NX 500ก็คือ เราก็ต้องค่อยๆปรับตัวกับมันคนที่ขี่สปอร์ตมาก่อนต้องค่อยๆปรับตัวก็เรามาให้คะแนน NX 500กัน ก็สำหรับผมขอให้ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 หัก1ถึง1คะแนนครึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าการที่โช้คมันทำให้เรานุ่มขับและนุ่มขนาดนั้นนะมันจะมีผลเสียอะไรกับเราในกรณีที่เราขับความเร็วสูงๆหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราขับความเร็วสูงอะโช้คนุ่มอะมันจะทำให้เราเกิดความอันตรายได้เพราะว่าด้วยความที่เราความเร็วสูงอะล้อมันไม่ได้เกาะถนนมากแล้วมันนุ่มอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรไหมผมก็เลยขอหักส่วนตรงนี้ก่อน2รู้สึกว่า รอบปลายของมันเนี่ยมันก็มีความที่อาจจะตื้อๆหน่อยแต่ต้นกลางโอเคละ
ถ้าชอบเขาชอบเขาให้9สำหรับคนนั่งนะกูชอบมากเลยรู้สึกว่า นั่งสบายมาก นั่งสบายจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่านั่งนานๆอ่ะเพราะเขาเคยออกทริปใช่ไหมแล้วกูนั่งคันเก่าใช่ไหมแล้วมันรู้สึกว่า นั่งนานแล้วมันเมื่อยตูดเมื่อยตูดมากเลยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่านั่งนานได้เออนั่งโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลามันเจอเนินเจออะไรอย่างเงี้ยมันนิ่มเราไม่แบบโดนแรงกระแทกเยอะ ทรงสวยด้วยชอบมันใหญ่ดี แต่แค่ข้อเสียมันอย่างเดียวก็คือสำหรับเขารู้สึกว่ามันเลาะไม่ได้ ในกรุงเทพรถติดถ้ามึงไปเจอโซนสาทร
มันไม่ค่อยผิว ใช่เรื่องนี้ฉัน concern ไม่ใช่
มึงไปเจอโซนสาทรอย่างที่เคยเราเลาะกันออกไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าไปเจอโซนสาทรอ่ะมันติดเป็นชั่วโมงมันออกไม่ได้แล้วมันไปไหนไม่ได้ด้วยนะตรงนั้นอะมากอ่ะมันใหญ่เกือบรถยนต์เลยนะใหญ่จริงๆ
จริง จริง จริงจริง
อันเนี้ยมันติดตรงเนี้ยเดียวก็คือได้อย่างเสียอย่างเลยเนาะตัวนี้
ต่อไปเนี่ย BR 650R ผมบอกได้คำเดียวนะแม่งโคตรแรงแม่งเป็นรถที่แรงมาก ตัวใหม่ที่เขาจูนกล่องแมปมา ผมว่าแรงมากผมเคยขับตัวเก่าของพี่แถวบ้านไม่ดึงเท่านี้แรงมากมันแรงจนชนิดที่ว่าผมตกใจว่าแบบเฮ้ยเหี้ยมันโหมันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าข้อเสียมันคือเวลารอบสูงๆอ่ะผมลองบิดไปนะ10,000 รอบไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่ารถมันสั่นแบบ ผมรอบสูงๆมันมีความสั่นที่มันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โช้คอ่ะ ผมรู้สึกว่าโช้คแม่งกระด้างกว่า CBR 500R อีกขับในเมืองอ่ะคนที่ขับในเมืองจะรู้ว่าโช้ค CBR 650 แม่งกระด้างมากแม่งแข็งมากเขาอาจจะจูนให้มันสปอร์ตก็จริงแต่ถ้าผมแม่งแข็งมาก2การหักเลี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวาขับรถที่ผมขับปัจจุบันน้ำหนักมันอยู่ประมาณ170 โลแต่ CBR 650R
น้ำหนักแม่ง200กว่าโล ซึ่งรู้สึกว่าตอนผมเลี้ยวเงี้ยตรงแฮนด์มันหนักมาก ผมไม่แน่ใจว่าผมมันจะเลี้ยวไม่เป็นหรือว่าอะไร แต่ว่าผมก็หักใช้สะโพกอะใช้สะโพกช่วย แต่ว่ามันก็ต้องใช้มือช่วยหักนิดนึงผมรู้สึกว่ามันหนักที่แฮนด์มาก มันควบคุมยาก แต่ข้อดีของมันก็คือหนึ่ง แม่งมี E-Clutch E-Clutch เนี่ยแม่งเหมือน shifter เลย ผมลองแล้ว เวลาขับปื๊ดคุณไม่ต้องดับกันเลย คุณตบปัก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 เสียงแม่งเหมือน shifter ตูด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 มันแบบมันมาก คือถ้าคุณเอาขี่เอามันอะขี่เอามันเลยอะ CBR 650R ผมว่าจบ ขี่เอามันชอบความสปอร์ต ขี่แล้วดูวัยรุ่นอะ ขี่แล้วดูวัยรุ่นอะ CBR 650R แม่งจบ จริง แต่ว่าพอสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เหมาะกับ CBR 650R ตรงที่ 1 ผมขับในเมืองตลอด นานๆทีจะออกทริปที 2 ผมรู้สึกว่ามันกระด้างไปหน่อย ผมชอบคือด้วยความที่ผมตัวสูงใช่ไหมเวลามันแบบ มันกระด้างอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันควรจะนุ่มกว่านี้นิดนึง 3 ตัว E-Clutch เนี่ยผมขายาว ผมเป็นคนที่ขายาวมาก E-Clutch เนี่ยมันติดหัวเข่าผม มันทำให้เวลาผมเหยียบเบรกเหยียบอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับในการขับขี่เท่าไหร่ตอนนั้นนะครับ มันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ อ่ะตาเถอะ
เบาะ ส่วนเรื่องคนนั่งอย่างเดียวนะเบาะมันเป็นตอนเดียวใช่ไหม650เป็นตอนเดียวก็จริง แต่ว่าสัมผัสตอนเดียวอ่ะ มันต่างกับ NX 500นะ NX 500อ่ะนุ่ม แต่อีก50อ่ะ มันแข็งเลย มันเป็นเบาะตอนเดียวที่แข็งนั่งแล้วเมื่อยตูด มันเหมือนเรานั่งกับ ไม่เหมือนมันฟองน้ำมันน้อยหรือแล้วมันดูเมื่อยอ่ะเออมันดูปวดตูดอ่ะ
เขาพยายามจะทำให้มันสปอร์ตใช่ไหม
มันเออใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคือมันเมื่อยมันเมื่อยถ้าเกิดทำนั่งนานก็อาจจะเมื่อยได้ความรู้สึก
อืม
อย่างที่เธอบอกโช้คกระเดกแบบกระด้างกระด้างจริงพอรู้สึกว่า เวลามันผ่านเนินผ่านอะไรมันตึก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 อย่างนี้เลยอ่ะมันไม่แบบ
อืม
safe soft ให้เราแบบไอ้นี่เลยอ่ะเนาะ
จริงมันกระด้างมากอืม
มันไม่เหมือน NX 500ที่ความรู้สึกว่าเออมันต่างเพราะว่าเราลองมาทั้งหมด3คันอ่ะเรารู้สึกถึงความต่างมันต่างกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ โดยพื้นผิวเหมือนกันเดะ
เออ ใช่ใช่
ความเร็วเหมือนความเร็วคล้ายๆกันเดะอืม
ใช่ ถ้าสมมุติว่าอย่าง CBR 500กับ650อ่ะเขาชอบความสัมผัสอ่ะเขาชอบ 500มากอีกนะ
อืม อืม
เพราะ500มันอย่างน้อยมันกระแทกไม่ได้เยอะมาก อยู่ในระดับกลาง
อืม
แต่อันดีสุดก็คือเป็น NX 500ใช่ป่ะเออแต่ว่าไอตัวเนี่ย650นี่คือแข็ง นั่งแล้วแบบเวลาโดนเนินทีนึงปึ๊กโหปวดตูดนะอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเวลานั่งอ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันก็โน้มไปข้างหน้านะคันเนี้ยเธอก็ต้องโน้มไปข้างหน้า
ใช่
ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าคนขับอ่ะ มัน control ยากอย่างที่เธอพูดอ่ะมันทำให้เวลาเราคนนั่งอ่ะเรารู้ใช่ไหมมันจะเก่งๆฮะแล้วเราก็จะรู้เออแต่ว่าขับว่าแรงไหมมันแรงดูรู้เลยว่าเครื่องแรงมาก
อืม ใช่
เครื่องแรงจริงๆแรงแบบแรงแรงเลยอ่ะ
แรงแรงใช้ไม่หมดอ่ะจริง
ถ้าสมมติว่า ใช่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นแบบเลนส์ใช่ไหมสามรุ่นเนี่ยเหมือนเลนส์อายุอ่ะนึกออกไหม
ๆอืม อืม
อี650นี่เหมือนแบบช่วง18 19แบบวัยคึกคะนองไง
อืม เออแม่งคือขนองมาก
เออใช่แล้วก็แบบอย่าง500ใช่ไหม CBR 500นี่คือไงประมาณช่วงวัยรุ่นกลางๆประมาณมหาลัย
ประมาณแบบเออ เออมหาลัยตอนปลายทำงานปีแรกเออ
เออประมาณนั้นเออแต่ว่า NX 500นี่ตาต่อนยอนแบบรุ่นวัยทำงานแล้วอะทำงานแบบ30ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย30 ต้นๆปลายๆอย่างเงี้ย
เออผู้ใหญ่ เออแบบ ว่า ขึ้นเนินกลัวไส้สะเทือนเออ
เอ อใช่ใช่ใช่เอาจริงๆมันแบบสามอันนี้คือมันต่างกันคนละอย่างเลยนะเว้ยมันอยู่ที่ความชอบเลยแหละเนาะอยู่ที่การใช้งานด้วย
เออ อืมอ่ะให้คะแนน
คะแนนเหรอ
ผมให้7 CBR 650ผมให้7เพราะสำหรับผมความแรงไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความรู้สึกในการขับแม่งสำคัญกว่าเพราะเราขับรถในกรุงเทพอ่ะ แม่งใช้ไม่หมดหรอก ไฟแดงหน้าแป๊บเดียวแม่งหมดแล้วแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจะ concern กับมันก็คือหนึ่งโช้คแม่งกระด้าง สองคือการควบคุมที่ผมรู้สึกว่าการเลาะซ้ายเลาะขวาถามว่ามันเลาะพิวได้ไหมมันทำได้แต่แม่งหนัก ขนาดผมเล่นกล้ามผมว่าตัวผมใหญ่มากเล่นกล้ามผมยังรู้สึกว่าแม่งหนักเลย concern ผมจะไม่พูดอะไรกับมันมาก ผมรู้ว่ามันเป็นรถมหาชนแต่คนที่จะซื้อ CBR 650R ไปอ่ะต้องเป็นคนที่รักในความเร็วมากๆแล้วก็รู้สึกว่าชอบความเป็นสปอร์ตในตัวมันมากๆได้อะเอาเร็วเข้าว่าคุณชอบ CBR 650 แน่นอนถ้าคุณเอาสบายเขาว่าคุณจะชอบ NX 500แต่ถ้าคุณจะชอบความเป็นตรงกลางอ่ะผมว่า CBR 500R กำลังดีตรงกลางนะ ตรงกลาง มันสบายเออมันก็ตรงกลางจริงๆอ่ะเออ อันนี้ของผมไม่มีอะไรผม concern แค่เรื่องความเร็วกับเรื่องโช้คที่มันกระด้าง ส่วน E-Clutch แม่งติดขาผมผมขับไม่ได้แม่งติดหน้าแข้งผมผมกลัวว่าถ้าสมมติว่าผมกำแล้วเบรกแรงๆเงี้ยแล้วแบบมันไถไปข้างหน้าตัวผมมันกระดึ๊บไปข้างหน้าแล้วหน้าแข้งมันฟาดมันหน้าแข้งมันดันอะ กับ E-Clutch อะผมกลัวว่าหน้าแข้งจะเจ็บเพราะผมขายาว ประมาณนั้นอะ
เขาให้650อะ6คะแนนเพราะกูนั่งแล้วเมื่อยตูดแล้วมันแข็งมันโดนแล้วมันเจ็บเวลาขึ้นเนินนี่โหปวดตูดมากเลยแบบกระดึกกระดึกอย่างเงี้ยมันแข็งนะรู้สึกว่าแข็งอะ
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่ ราคามันสูงใช่ไหมมันควรที่จะที่มันดีกว่าเนี้ย
อืมมันควรจะรู้สึกพรีเมียมกว่านี้หน่อย
เออ อืมใช่แต่มันกลายเป็นว่ากูชอบ500มากกว่าถ้าเกิดนะคะถ้าเกิดสองรุ่นอะ
อืม อืม
650กับ500กูชอบ500มากกว่า
จริงอืม
ใช่ไหมทั้งๆที่650มันแพงกว่าถูกต้องปะเออ
อืมอืม
มันเหมือนมันย้อนแย้งกันนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยให้แค่หกอ่ะ
ก็จะเอาเงินไปลงที่เครื่อง
แต่ว่าถามว่าสวยไหมมันสวยนะ
จริงมันสวยมาก
เครื่องมันสวยมากเครื่องมันสวยมากแต่ว่าอย่างที่เธอบอกมันเหมาะกับคนที่ชอบความเร็ว ความเร็วจริงๆอ่ะ
จริง
เน้นแหละความเร็วกับสวยงาม
อืม
แต่ว่าเน้นใช้งานนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อยู่ที่ความชอบ
ใช่
อืม
เรื่องเบรก 500R ผมก็โอเคนะ 650อ่ะ650ผมก็โอเคกับเบรก 500R เบรกจะจึ๊กหน่อย แต่ว่า
อืม
650เนี่ยเบรกมันจะมีความ smooth ถามว่าอยู่ไหมมันอยู่นะแต่มันจะไม่จึ๊กมันจะเหมือนค่อยๆจับค่อยๆดูดอ่ะผมว่าเบรกมันโอเค
อืม
ผมให้ 7ใช่ไหม
เขาให้6
นี่ให้ 6ก็ทุกคนก็ไปเลือกเอาตามสไตล์ของตัวเองนะครับ ประมาณนั้นว่าคุณชอบแบบไหนถ้าสมมติว่าคุณเขาเรียกว่าฟังคลิปผมแล้วไม่แน่ใจไป test drive ครับ test drive ก่อนซื้อสิ่งดีที่สุดจริงๆเพราะว่าตอนผมมาแม่งคลุมเครือมากว่าจะเลือกอะไร
จริง ใช่
ใจผมตอนแรก
มันชัดขึ้น
ใช่ใจผมตอนแรกแม่งอยากได้650ไอ้เหี้ยเหมือนใจมันอยากได้แต่พอไปขี่650แบบปั๊บไอ้เหี้ยแม่งกระด้าง แม่งรู้สึกแบบผมรู้สึกเลยว่าตูดผมกระแทกกับถนนน่ะผมรู้สึกว่าแบบนี่กูแก่แล้ววะแต่ว่าก็พอเข้าใจได้อยู่ ก็วันนี้ประมาณนี้อ่ะฝากอะไรถึงผู้ชมไหม
ก็ ฝากว่า สิ่งที่เราพูดอ่ะมันเป็นแค่ความรู้สึกของเราสองคน มันเป็นเอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรรับฟังไว้เป็น
ตัว comparison เป็นตัวเปรียบเทียบ
ข้อคิดในใจ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรที่มันชัดเจนกับตัวเองก็คือไปอย่างที่เธอบอกว่า test drive ดีกว่าเพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เราเน้น
เสียดาย ใช่
ความรู้สึกของเราเราตอนนี้เราเปลี่ยนไปเพราะว่าเราควรเราต้องการแบบว่าเราไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็ขับ
เราขับในเมืองอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีออกทริปบ่อยขึ้นมันก็คือต้องการรถที่มัน support เราได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันอยู่ที่ความต้องการของคน
โอเค
ให้แบบว่ารับฟังไว้ดีกว่าแต่อย่ามาตัดสินนะว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าอย่าแบบว่าฟังคุณไว้แล้วคุณไว้บอกว่าอย่างนี้ตัดสินใจทำไว้มึงไป
ใช่
test drive ก่อน
ใช่ใช่ใช่
มึงไป test drive ก่อนแล้วมึงจะรู้อะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าผมเนี่ยหนักเกือบ90โมมินเนี่ยก็ประมาณ50กลางๆ40ปลายๆอาจจะเป็นตัวหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้โช้คมันก็ได้ว่าน้ำหนักมันกดเยอะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องลองไป test drive ดู ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ละ
งั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามเราด้วยนะครับข้างล่างก็จะมีอินสตาแกรมของเรา2คนอยู่แล้วก็จะมีโซเชียลมีเดียของเรา2คนอยู่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับสวัสดีนะครับ